บ้านโป่งศรี ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ หมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่องภูมิปัญญาการค้าขายของโบราณของเก่ามาอย่างยาวนาน ซึ่งในชุมชนก็มีภูมิปัญญาอาชีพที่น่าสนใจอยู่หลากหลาย รวมถึงยังมีแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนที่น่าสนใจ จึงอยากเชิญชวนคุณไปสัมผัสเรียนรู้วิถีชุมชนบ้านโป่งศรี ฐานเครื่องเงิน ที่คุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับ การหลอมเงิน การคัดแยกเงิน ซึ่งเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกของหมู่บ้านที่สร้างรายได้กลับมาสู่ชุมชนอย่างมากมาย ด้วยเคล็ดลับและภูมิปัญญาที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจเมื่อได้เห็นได้เรียนรู้ ฐานมัดย้อม สนุกและตื่นตากับการสร้างสรรค์ลวดลายผ้าหลากหลาย ลวดลายที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองจากวัสดุพื้นบ้านที่หาง่ายๆ ย้อมด้วยสีธรรมชาติ เกิดเป็นลวดลายผ้าสวยงาม เป็นผืนเดียวในโลกด้วยตัวคุณเอง ฐานวัดโป่งศรี สืบสานวัฒนธรรมการทำตุง เรียนรู้การตัดตุง และความหมายของตุงในแต่ละแบบ ความหมายประเภท และการใช้ตุง เรียนรู้พร้อมลงมือทำตุงหลากหลายรูปแบบ หลากหลายสีสัน เรียนรู้การทำสวยดอกด้วยวัสดุธรรมชาติจากในท้องถิ่น ได้เรียนรู้ ได้ประดิษฐ์ที่จะใช้ในพิธีกรรมต่างๆ รวมถึงการใช้กราบไหว้บูชาพระประธานในวิหารวัดโป่งศรี ฐานของโบราณ มาชมแหล่งรวบรวมของโบราณที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก และเรียนรู้การใช้ตาชั่งแบบโบราณ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่มีมานาน และหาชมได้ยากแล้วในปัจจุบัน เทคนิคการชั่ง เทคนิคการดู เรียนรู้วิถีดั้งเดิม ฐานขนมไทยไร้น้ำตาล มาเรียนรู้สูตรลับการคัดสรรวัตถุดิบวิธีการทำขนมไทยให้รสชาติหอมอร่อย โดยไม่ใช้น้ำตาลเป็นขนมสำหรับผู้รักสุขภาพ และยังได้ทดลองทำกล่องจากใบตองมาตัดมาพับขึ้นรูปเป็นกล่องสวยงาม เพิ่มคุณค่าให้ขนมไทยไร้น้ำตาลของบ้านโป่งศรียิ่งน่ากินและคุณก็ทำได้ ฐานน้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกน้ำย้อยมีเคล็ดลับการคัดสรรวัตถุดิบต่างๆมาประกอบ ผสมผสานคลุกเคล้าจนเกิดเป็นน้ำพริกน้ำย้อยรสเด็ดของบ้านโป่งศรี ที่ล้วนถูกใจผู้ที่ได้ลองชิม จนขายดี ส่งขายไปหลากหลาย เป็นของฝากชั้นดี ฐานอาหารพื้นบ้าน การปรุงอาหารพื้นเมือง คืออีกหนึ่งภูมิปัญญาของคนในชุมชน การคัดสรรผักพืชริมรั้วครัวหลังบ้าน พร้อมกับเครื่องปรุง น้ำพริกแกงรสเด็ด เกิดเป็นเมนูพื้นบ้านแสนอร่อย ไม่ว่าจะเป็นแกงแคที่รวบรวมผักสมุนไพรหลากหลายชนิด ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดของบ้านโป่งศรี ที่คุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับความอร่อย ฐานพืชจิ๋ว เรียนรู้การปลูกพืชจิ๋วตั้งแต่กระบวนการใช้ดิน การผสมดิน บรรจุดิน จนไปถึงขั้นตอนการคัดเลือกเมล็ด และปลูกเมล็ดเพื่อให้เป็นพืชจิ๋ว ที่คุณสามารถทดลองทำและนำไปทำต่อเองที่บ้านได้ ทำให้มั่นใจได้ว่าจะได้ผักที่คุณปลูกเอง เป็นผักปลอดสารแน่นอน ได้ทานได้ประโยชน์เต็มที่แน่นอน ฐานชุบเครื่องเงิน เรียนรู้วิธีชุบเงินแบบต่างๆ ทั้งแบบดั้งเดิมที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณ หรือจะเป็นวิธีชุบเงินแบบสมัยใหม่ กรรมวิธีใช้เทคโนโลยีและเคมีต่างๆ ก็มีให้ได้เรียนรู้ จะทำเครื่องเงินให้ขาว จะทำให้เครื่องเงินดำดูขลังก็ทำได้ ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดูแลรักษาเครื่องเงินของคุณเองได้ด้วยนะ ฐาน วังปลาโป่งศรี ที่นี่คือแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชน และนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือน ที่มีกิจกรรมพักผ่อนให้คุณได้ลองมาสัมผัสกับการนั่งเรือปั่น เป็นการเที่ยวที่ได้ออกกำลังกาย ปั่นไปให้อาหารปลาก็มีความสุขได้บุญ เป็นอีกกิจกรรมที่คุณจะต้องประทับใจที่ได้มาเที่ยวบ้านโป่งศรี แล้วอย่าลืมมาเที่ยวชม สัมผัสวิถีชุมชนคนบ้านโป่งศรีด้วยกันนะครับ แล้วคุณจะประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน